Thank <laughs> you. ทนเศร้าเฟซบุ๊กเมื่อนี้พบกับข่าวเจ้สนเคยปิดญ่สีหาปลาเมื่อนี้สิมาสอนวิธีเต้นคือเต้นจังไดให้ได้เหงื่อให้ได้สีไปบ่งกันเลยเนาะ่าทีหนึ่ง